สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นตำแหน่งเมื่อไหร่คะเนี่ย
อ๋อเอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
อ๋อเหรอ สมัยก่อนเป็น ซี เอฟ โอ นะ คุยกันมาสิบปีแล้ว
ครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ คุณวิรัตถ้าถามจริงๆแล้วในส่วนของ KMC ในยุคนี้พศนี้มีอะไรโฉมหน้าใหม่จากเดิมไหม
เออเราก็ขยายแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากเดิมที่ที่เรายุ่งอยู่กับการปรับโครงสร้างหนี้ชำระหนี้นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่กลางปีที่แล้วพอเราเพิ่มทุนมาเนี่ยนะครับเราเคลียร์เรื่องหนี้สินหมดเราก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาใหม่
<laughs>
นะครับก็เริ่มที่จะต้องเติบโตใหม่แล้วนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ลงทุนครับลงทุนขยายโครงการต่างๆอย่างเช่น
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยเราก็เปิดตัวโครงการที่เราไปเทคบริษัทวิทูลธนากร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเดิมทำคอนโดอยู่แปดแท่งนะฮะเสร็จแล้วสี่แท่งนะครับเนื้อที่สิบแปดไร่ตรงถนนพระรามเก้าคู่ขนานพระรามกับ
ค่ะ
อาร์
ค่ะ
ซี เอ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนั้นเนี่ยก็เราก็เราก็เทคบริษัทนี้มา
ค่ะ
นะครับลงทุนไปประมาณสักซื้อหุ้นมาทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยล้าน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับบริษัทอาจจะมีหนี้กับสถาบันการเงินประมาณสักรวมแล้วประมาณสักสี่ร้อยแต่
ค่ะ
asset เนี่ยประเมินราคาประเมินอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยก็มีข้อดีอยู่สองประการคือหนึ่งก็คือสร้างเสร็จแล้วสี่
ค่ะ
สี่แท่ง
ค่ะ
มีพื้นที่ที่จะพร้อมขายเลยใน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร
อือฮึ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ในระยะสั้นมีมีกระแสรายกระแสเงินสดเนี่ยกระแสรายได้เนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยนะครับมีรายได้สม่ำเสมอในระยะสั้นคือในระยะปีนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนนึงก็ยังมีอีกสี่แท่งซึ่งซึ่งลงฐานรากไว้แล้ว
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะลงมือสร้างนะครับประมาณสักปลายไตรมาสสามตัวนี้ก็จะมียอดขายเนี่ยนะครับสี่แท่งนี้เนี่ยประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย total project นี้เนี่ยจะมียอดขายทั้งหมดเนี่ยประมาณ
อืม
สองพันหกร้อย
อืมค่ะ
นะครับสองพันหกร้อย ล้าน
ก็รายได้ดีนะคะ ภายในปีนี้เหรอคะ
ภายภายในปีนี้เนี่ยคือตัวที่เสร็จแล้วเนี่ยที่ที่ที่มีแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรเนี่ย
ค่ะ
จะสามารถถ้าขายได้หมดเลยนะครับก็ประมาณรับรู้รายได้ได้ถึงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็คงซื้อที่แลนด์แบงค์ขยายในแนวราบด้วย
อืมค่ะ
นะครับก็อีกสามเดือนเราคงจะเปิดตัวโครงการที่ชลบุรีตรง
ค่ะ
ในในตัวเมืองตรงตรงถนนบายพาสนะครับตรงนั้นสี่สิบแปดไร่
ค่ะ อืม
นะครับตรงนี้ยอดยอด total project อันนั้นจะเป็นแนวราบบ้านแฝดบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์
ค่ะ
ประมาณสามร้อยหลังตรงนั้นนี่ก็ประมาณสัก total project ประมาณสักแปดร้อยน่าจะรับรู้รายได้ตอนต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้นะครับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สำหรับตัวหุ้นของกฤษดามหานคร โปรเจกต์เยอะมากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้เองนะคะ ในส่วนของเอ่องบการเงินแข็งแรงอะไรแบบไหนแล้วนะคะ ตอนนี้
งบการเงินแข็งแรง อย่างไรนี่เราต้องคงคงคิดว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเรากำลังจะเพิ่มทุนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับ เอ่อเงินก็ก็จะเริ่มเก็บเงินเพิ่มทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจนถึงประมาณวันที่สิบสองเนี่ยนะ
ค่ะ
เมษาตัวนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ
อาร์ โอ Right Issue นะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย ล้านก็จะมีเงินเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้กองทุนเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็จะได้มีเงินที่จะไปซื้อแลนด์แบงค์ซื้อเอ่อ
ค่ะ เออ
เอ่อเอ่อที่ดินเข้ามาเพื่อจะขยายโครงการนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเอ๊ะ
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันตัวสินทรัพย์ของตัวกฤษดามหานครที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนะคะ มูลค่าเท่าไหร่คะตอนนี้
มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
สินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่หลังจากที่เราเช็คของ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 วิทูลธนากรนี่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับน่าจะมี
ค่ะ
asset อยู่ที่ประมาณสักสามพัน
อ๋อสามพันล้านนะคะ
ครับครับครับ
อ๋อค่ะมีมีแลนด์แบงค์เยอะไหมคะตัว
ครับถ้าถามว่า ฮะ
มีแลนด์แบงค์เยอะไหมคะตอนนี้
แลนด์แบงก์ก็อยู่ที่รัชดาสิบเจ็ดกำลังสร้างอีกสองสองสองแท่งนะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับเอ่อ The Chris ที่รัชดาสิบเจ็ดนะครับกำลังจะขึ้นอีกสองแท่งคือเอ่อแท่งเอ่อแท่งละประมาณหมื่นตารางเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ The Chris หกกับ The Chris เจ็ดนะครับ
ตรงบริเวณรัชดานะคะ
ครับผม
แล้วมีที่ไหนอีกไหมคะ
อ่า ก็มีที่ที่เรียนไว้ก็คือแนวราบที่ที่เราไปซื้อที่ชลบุรีแล้วเราก็กำลังจะเปิดตัวอีกอันหนึ่งเป็นโฮมออฟฟิศแต่อันนี้ไม่ใหญ่นะครับอยู่ตรงข้ามมอ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
มหาลัยกรุงเทพนะครับตรงนั้นเนี่ยอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตตรงนั้นสามสิบกว่ายูนิตก็สองร้อยกว่าล้าน
อืม อืมค่ะ
ขณะนี้ก็ presale ไปบ้างแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
แล้วที่ภูเก็ตล่ะคะที่ได้ข่าวว่าไปรีดิว
ที่ภูเก็ตนี่เราไปลงพูลวิลล่าไว้แต่ไม่ใหญ่มากนะครับคน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับก็เนื้อที่ประมาณสักสี่ห้าไร่นะครับ
เป็นภูอ่าค่ะนิดเดียว
ครับ เป็นพูล
<laughs> ค่ะ
ฮะ
อืม
เป็นพูลวิลล่านะครับ
ค่ะเอะธุรกิจนี้จะมีกำไรได้ไหมคะตัวตัว
ครับครับ
KMC นะคะ
อืมถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าเป็นไปตามแผนงานแล้วเนี่ย เอ่อ ยอดขายถ้าปีนี้เราตั้งตั้งใจไว้เนี่ยให้มียอดรับรู้รายได้สักพันห้าเนี่ยถ้าได้ตามนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีกำไร
ค่ะ อ๋อ
ครับครับครับ
มีกำไรได้ภายในปีนี้เหรอคะ
ควรจะครับ
อ๋อ แล้วแล้วในส่วนของเอ่อล่าสุดเมื่อผ่านมาเรื่องการปรับพาของ
ครับ
KMC ใช่ไหมคะ
เอ่อครั้งนี้นะฮะที่ที่ที่มีการเพิ่มทุนแล้วก็จะมีการปรับพาแล้วก็แล้วก็ลด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดเอ่อลดพา
ลดพา
นะครับเพื่อจะลดขาดทุนสะสมเนี่ยทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อจะได้เติบโตไป แบบมั่นคงต่อไปแล้วก็ ถ้าสามารถรับรู้รายได้ตามแผนงานนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีกำไรเราจะได้สามารถปันผลให้กับผู้ท่านผู้ถือหุ้นได้
จริงเหรอมีปันผลด้วยเหรอ
ครับ
จริงเหรอ จริงๆนะคุณวิรัตมีปันผลจริงๆนะจะได้ถือหุ้นไว้
เอ่อถ้าสามารถทำได้นะฮะที่ที่สามารถรับรู้รายได้สักสักพันห้าเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ ในรอบสิบกว่าปีที่ เคเอ็ม
ค่ะ
ซี น่าจะสามารถปันผลได้นะ
โชว์ฝีมือหน่อยจากจาก C
เพราะว่าได้ตัดขาดทุนสะสมหมดแล้ว
จากซี
ครับ
เอฟ โอ มาเป็น ซี เอฟ โอ อ่ะสมัยก่อนอ่ะเป็น C ซี เอฟ โอ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ปัจจุบันเป็น C ซี อี โอ ละ โชว์ผลงานนะอยู่คุณคุณวิรัตนี่อยู่อยู่กฤษดามหานครมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะ
ไม่ฮะผมเข้ามาตั้งแต่ปีสี่แปดนะฮะ
สี่แปดโอ้ตอนนั้นอยู่อยู่ช่องเก้า
ครับครับก็ก็มัวแต่วุ่นในเรื่องการเอ่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินจนกระทั่งเอ่อ
โอ้ใช่จำคุณได้อ่ะ
ฮะฮะ
อืม เคลียร์เสร็จแล้วนี่คุณวิรัตกะบริหารให้ เค เอ็ม ซี ให้ดูดีเลยหรือเปล่า
ก็อยู่ที่ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับอยู่ที่บอร์ดนะครับอยู่ที่ผลงานของบริษัทด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมเพราะทุกคนรอรอ
ครับ
เค เอ็ม ซี มานานนาน <laughs> มีประวัติศาสตร์เขาอยู่
ก็ก็จะพยายามคือคือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมตั้งปณิธานว่าผมอยากจะเห็นอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นว่าคนจะมอง เค เอ็ม ซี ว่าเป็นหุ้นที่น่าลงทุนไม่ใช่หุ้นเก็ง
ค่ะ
เพราะทุกครั้งเนี่ยก็จะมีข่าวออกมาแล้วก็เก็งกันไปไปแล้วก็จะทำไมฮะหายเงียบใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ใช่
อ่าเพราะต่อไปเนี่ยมันน่าจะเป็นหุ้นที่น่าลงทุนคืออะไรคือหุ้นที่มันมีปันผล
อืม ค่ะ
เติบโตอย่างมั่นคงมีกระแสรายได้อย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ ที่ที่ตั้งใจไว้และอยากถ้าถ้ามีโอกาสที่จะได้บริหารต่อไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะคุณวิรัตปัจจุบันนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ เค เอ็ม ซี คะ
อืมถ้าถามว่าผู้ถือหุ้นใหญ่จริงๆเลยเนี่ยก็ก็ยัง
ค่ะ
ยังยังไม่ได้นั่นนะฮะก็
ค่ะ
หุ้นใหญ่เราจริงๆเนี่ยถืออยู่สี่ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
ครับผมกระจายกันไป
ก็มีชื่อคุณนเรศคุณเมธาคุณณัฐพัฒนัทนะคะที่เห็นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
นะครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับแต่ท่านก็ไม่ได้เข้ามาอินโวอะไรเท่าไหร่
อ๋อ อืม
นะครับครับครับ
เอ๊ะมีข่าวว่าตัวกฤษดามหานครมีที่ดินมหึมานะคะยังยังมียังมีอยู่ในมือไหมคะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่นะฮะอันนั้นเนี่ยจะชื่อว่าที่ดิน
อืม
สี่พัน กว่าไร่อะไรนะไม่ใช่ของกฤษดามหานครนะครับอันนั้นเนี่ยมันเป็นเครือเครือของเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมคือคือคุณวิชัย
อ๋อ อ๋อ
ครับครับ ตอนนี้ท่านก็ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับ
อ๋อเหรอของเราก็มีแค่แค่ที่รัชดาเท่านั้นเองเหรอ
ครับครับ
รัชดากับที่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> เออ ครับ
เอาหายไปไหนหมดอะที่ดินดีๆอะ อืม
<laughs> ครับ
ค่ะค่ะค่ะก็มีมีโครงการที่ล่าสุดที่คุณ
ครับผม
ใช่ค่ะโครงการ
นภาพรไปเอามาคือ Extra ราม
The Chris Extra Rama เก้าค่ะ
เอ่อเอ็กซ์ตร้ารามาเก้าครับ
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือเอ่อ
ค่ะ
The Chris เราเอาแบรนด์ The Chris ที่รัชดาสิบเจ็ดที่เรา
ค่ะ ค่ะ
เราเราเรา เราเองแบรนด์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ค่ะ
ของของตลาดแล้วก็ของ ลูกค้าทั่วไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตลาด
แล้วเอาคอนเซ็ปต์ของ The Cliff เนี่ยมาใส่ที่ที่
ค่ะอ๋อ The Cliff
ที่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  คา
ค่ะ
เฟ่เดิมนะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเราก็เปลี่ยนมาเป็น The Cliff พระรามเก้าหรือรามห้านาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ราคาต่อห้องเท่าไหร่คะ
ครับ ราคาต่อห้องนี่ตั้งแต่แพ็กเกจต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านสี่เก้านะครับ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยตรงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ที่มีศักยภาพมาก
ค่ะ
นะครับเพราะอยู่ใจกลางเมืองเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นจุดเด่นเลยหรือเปล่าคะ
อย่างก็คือคอนเซ็ปต์เดิมเจ้าของเดิมเนี่ยก็ทำไว้ดีมากเหมือนกันนะครับที่ทั้งหมดสิบแปดไร่แต่ว่ามีคอนโดแค่แปดแท่ง
ค่ะ อืม
low-rise แปดชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ส่วนกลางเนี่ย เหลือเนื้อที่ส่วนกลางอีกครึ่งครึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
คลับเฮาส์ก็ใหญ่มากนะครับสระว่ายน้ำใหญ่เบ้อเร่อเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับครับเข้าไป
ค่ะ
อืม
แล้วนี่มันมีความรู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในรีสอร์ทหรือบ้านเดี่ยว
ค่ะ
ค่ะอันนี้มีทั้งหมดกี่ยูนิตคะแล้วก็จะเปิดจองได้เมื่อไหร่คะ
ครับ เอ่อเริ่มขายได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราวันนี้เราเปิดตัวโครงการแล้วเป็นทางการนะครับทั้งหมดที่ที่ที่มีที่จะขายได้ในในในเฟสแรกนี้เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบหกยูนิต นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ราคาตั้งแต่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าอย่างที่เรียนจนกระทั่งถึงประมาณสักสองล้านปลายแล้วแต่ขนาดของห้องนะครับ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ยี่สิบห้าตารางเมตรสามสิบสามตารางเมตรเป็น
อืม
one bedroom ยี่สิบห้าตารางเมตรเป็นสตูดิโอ
ค่ะ
นะครับหกสิบหกตารางเมตรเป็นสองห้องนอน two bedroom เจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตรเป็น three bedroom
ค่ะ
ค่ะ
นะครับกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสตูดิโอกับ one bed นะครับ
ค่ะ
อืม
ที่เหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่เป็นเป็นห้องใหญ่นะครับ
ค่ะและ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ก็ลูกค้าเป็นใครคะส่วนใหญ่ละ
ลูกค้าเอ่อลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งมีรายได้อยู่ตั้งแต่ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูกค้าเดิมเขานี่เขามีโอนไปประมาณสักร้อยกว่าห้องก็ก็ก็เป็นคนทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
อ๋อ ไม่มีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้วเหรอคะ นอกจากพูดหมดแล้ว
ก็ก็นี่คือสิ่งที่ที่กำลังทำอยู่ครับ
ค่ะแล้ว
ก็ก็
ค่ะ
ค่ะที่ดินเปล่าที่จะเตรียมสร้างเพิ่มอีกสี่ตึกข้างหน้านี่ จะ
สี่ตึกด้านครับ
ค่ะ
อืม
จะอยู่ในทำเลเดียวกัน
ก็อีกสี่ตึกตรงนั้นเนี่ยอีกประมาณหกร้อยกว่ายูนิตครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
แล้วก็ก็ดูดูที่อยู่แถวย่านพระรามเก้าตรงนี้อีก
ค่ะ
อีกแปลงหนึ่งอยู่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอทำฟรีตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คงจะเร็วๆนี้ถ้าถ้า ถ้าสำเร็จก็ก็คงจะแจ้งให้ทราบครั้ง
แหม พูดมานี่วันนี้แถลงข่าวหุ้นขึ้นมาสามตังค์เลยนะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
ขอบคุณนะ
ค่ะ ก็ก็ปรับพารวมพาลดพากันหลายรอบนะคะ งบการเงินของ เค เอ็ม ซี น่าจะสะอาดขึ้นใช่ไหมคะ
น่าจะสะอาดแน่เราล้างขาดทุนสะสมหมดเลยครับ
แล้วสมมติถ้าถือหุ้นของ เค เอ็ม ซี ในบริเวณที่ หกสิบ สตางค์อ่ะ ถือได้นานไหม
ครับ
ถ้าลงทุนซื้อหุ้น KMC ตอนนี้นะคะ
อืมคือคือผมคิดว่า ถ้าจากเดิมเนี่ยเรา เราไม่มี เราไม่มีรายได้เลยเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
กู้มาอย่างเดียว
มีมีแต่สินเชื่อมีแต่ว่าจ้างแล้วอยู่ไปวันวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันมันมันสามารถยืนอยู่ได้ยังอยู่ได้
ค่ะ
ต่อไปมันจะมีรายได้ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วบุ๊กหลังจากที่
ค่ะ
ลดลดพาลงมาแล้วเนี่ยบุ๊กก็อยู่ที่ประมาณสักหกสิบกว่าสตางค์
ค่ะ ค่ะ บุ๊กนะคะ
ขณะนี้ราคาต่ำกว่าบุ๊กผมไม่กล้าชี้นำนะฮะว่าว่า
อ๋อค่ะ ไม่ต้องชี้ค่ะ
ว่า ว่าจะควรจะถือไหมควรจะซื้อไหมแต่เพียงแต่บอกว่าตอนนี้ราคามันต่ำกว่าบุ๊กหลังจากที่ลดพาแล้วคือผมไม่มีขาดทุนแล้ว
อืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับเมื่อผมไม่มีขาดทุนสะสมอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาตอนนี้เนี่ยมันต่ำกว่าบุ๊ก
ค่ะ
อ่าถ้ามันต่ำกว่าบุ๊กแล้วเนี่ยแล้วถ้าผมจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ก็อยู่ที่ต้องใช้วิจารณวิจารวิจารณญาณ ในการ
ลงทุน
<laughs> ในการลงทุน
ซื้อซื้อได้ไม่เกินวันละสองเวลาห้ารอบ <laughs> เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ค่ะ สำหรับ KMC เองก็คือต่ำบุ๊กอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ถ้าบุ๊กเทียบกับบุ๊กบุ๊กเท่าไหร่นะคะ
บุ๊กน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกสิบกว่านะครับอันนี้มันอยู่ที่ครับหลังจากที่เราปรับลดพามาแล้วเนี่ยครับ
หกสิบกว่า อืม ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าหกสิบห้าสตางค์นะครับ
อ่าห้ามซื้อเกินห้ารอบนะสำหรับ KMC นะฮะ ค่ะ <laughs> ค่ะ เอาขอเริ่มต้นจากราคาต่ำบุ๊กอ่ะคุณวิรัตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ห้าบาทเจอกัน
ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณ
ค่ะ ค่ะก็คุณวิรัตเอี้ยว